สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนด้วยนะคะตอนนี้พ่อไก่ก็จะมารับคำท้าจาก kosaimasu กันอีกแล้ว เย้ โอเคค่ะ ก็จะมารีวิวสกูชี่ที่ได้มาใหม่ก่อน ชิ้นแรก เป็นหมีภูโอเค ชิ้นที่สองจะเป็นคริสติบัน ตัวนี้กลิ่นหอมเฟอร์เฟอร์จริงๆมันมีแม็กมาติดนะ แต่ว่าเราแกะออกเพราะว่าถุงมันยับมาก เพราะเราบีบ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นชิ้นที่ค่อนข้างเละ homemade squishy จากมะปาง สองนี้ได้จากมะปางนะคะ จริงๆนี้แพ็กเกจนะ แต่เราแกะออกมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราไปเริ่มรับคำท้ากันเลยค่ะ ก็จะบอกว่าคุณ kosaimasu เนี่ยเขาท้าให้เราวาดรูปปอมปอมบูรินกับโคราคุมะนะคะ หรือว่ามาเมโกมะหรือว่าน้องของเรราคุมะนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นหมีสีขาวก็เดี๋ยวไปเริ่มวาดกันเลยปอมปอมบูรินนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาวาดกันเลย แต่จะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่า เราจะไม่ลบนะคะ ถ้าเราวาดผิดยังไงเราก็จะแบบ เออเราก็จะวาดใหม่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มวาดกันเลย เริ่มจากหมวกของปอมปอมบูรินก่อนเลยนะคะ ถ้าเราวาดไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าไม่ได้สเก็ตภาพแล้วก็ไม่มีแบบ ไม่มีแบบจริงๆนะ จริงๆเลย ใครไม่เชื่อเหมือนเชื่อ แต่ที่รู้คือไม่มีแบบจริงๆ เพราะ kosaimasu เขาท้าให้เราไม่ต้องมีแบบ ได้หูแล้วนะคะ แล้วก็วาดขาน้อยนิดที่แสนจะจิ๋วหลิว แล้วก็ขาอีกข้าง แล้วก็วาดหูอีกข้าง โอ้ยหูข้างนี้ใหญ่ไปมากอะ่ะ แล้วก็เริ่มจากวาดตาจิ๋วๆของมันนะคะ คลิปนี้อาจจะวาดไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่ารีบหน่อย แล้วก็แขนของมัน <laughs> วาดปัญญาอ่อนมากอะโอเค เสร็จแล้วกับปอมบอมลินที่แสนน่าเกลียด โอเค ขยับกล้องหน่อย โอเค ต่อไปก็ใช้หน้าต่อไป ตัวนี้ก็จะวาดแบบไม่มีแบบแล้วกันนะคะ ก็โอเค เริ่มกันเลย อุ้ยผิดด้าน ตัวนี้จะวาดขี้เหร่หน่อยนะคะ ขนาดเราเคยมีแบบวาดเรายังวาดไม่สวยเลยอะ มันก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ พอดีตู้เพลงตูนมานะคะ ถ้ามีเสียงดังอะไรก็ไม่ต้องเอะใจไปนะคะ ก็จะคล้ายๆกันหน่อยเพราะมันต้องใช้จมูกแบบเดียวกัน ก็จบลงไปแล้วกับภาพวาดทั้งสอง ปอมปอมสุด ปอมปอมตาสุดจิ๋วกับโคคุมะสุดสูงนะคะ ก็โอเค บ๊ายบาย